<coughs> สวัสดีครับ อะไรรถเล็กไม่เกิน4 ล้อ ชิดซ้าย ออกทางขนาน หลัก หลังด้านอันนี้ ตาช่วยตาช่าง โอ้ยรถติดอะไรเยอะแยะเนี่ย ดูฝั่งนู้นยังโล่งนะเห็นต่อแถวกัน เต็มเลยฝั่งนู้นนะนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเขาจะเลี้ยวออกซ้าย อันนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์เอ๊ะเขาเรียกว่ามอเตอร์เวย์บ่ทางด่วนนะครับ ทีนี้ไม่มาแล้วครับเส้นนี้ โอ้ ตอนแรกผมว่าจะไม่มาแล้วนะเส้นนี้นะ ผมว่าจะไปเส้นที่เคยวิ่ง แต่ก่อนนะ โอ้ยเสียเวลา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  ถึงแม้ผมได้เงินเดือนแต่ผมก็อยากทำเที่ยวให้เท่าแก่นะครับไม่ใช่ว่า เงินเดือนเอาสักเที่ยวหนึ่ง ก็พอไม่ใช่นะครับ ก็อยากได้ใจอยากได้สี่ <laughs> คืออยาก ให้มีรายได้วันละ 6,000 7,000 ก็ยังโอเค บวกลบ หักค่าน้ำมัน 2,500 นี่วิ่งให้มันได้ประมาณ2 เที่ยวนะครับ อันนี้เราเข้าช่าง รถเบานะ เข้าช่างเลย เดี๋ยวเขาหาว่าโอ้ยนี่กวนตีนนะวะเข้าช่างทำไมวะรถเบา ไม่ใช่ครับผมจะเลี้ยว ถ้าอยู่เลนฝั่งนู้นมันจะเลี้ยวยากเลยมัน ไม่ยากหรอกมันต้องระวัง เนี่ยรถที่เข้ามาช่างนะครับ นี่กระดึ้มใส่เลย ให้เขารู้ว่ารถเราเบา จะหาซื้อไอ้นี้ด้วยนะเนี่ย ดีเลย์ โอ้ วิ่งงานให้มันได้ก่อน เปิดไฟลงไฟเลี้ยวไม่ได้เลยครับเนี่ย ไม่รู้ไฟมันช็อตตรงไหนบ่เนี่ย ฝั่งนู้นยังไม่ได้มานะ ผมเห็นรถอันนี้น่ะ ขนหินเหมือนกัน เห็นต่อคิวอยู่สองคันน่ะ ที่จะเบี่ยงออกมานี่ ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะวางท่ออะ เห็นท่อดำๆ อ่ะ มันไม่ใช่เป็นท่อนั่นน่ะ น่าจะเป็นพวกไปท่อพลาสติก ทีนี้หาวิ่งจากเส้นนู้นดีกว่า มันก็จะมาโผล่เส้นนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ได้อยู่สองเที่ยว สองเที่ยว สามเที่ยวน่าจะได้อยู่ 11 บ่ายโมง มาถึงนี่ ถึงไอ้นี่ โรงโม่ก็น่าจะบ่าย 2 บ่าย 3 ขนาดผมตื่นสายนะ ไปถึงโรงโม่ก็ประมาณ 7 โมงเกือบ 8 โมงอะ ถ้าได้วันละ 3 เที่ยว ตื่นสายๆ ก็ได้ครับ 8 โมงค่อยเริ่มงานก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นดูประมาณ เวลาเท่าไหร่ดีเนาะ ตี 5 โรงโม่เปิดตี 5 โอ้ อยู่ผิดเลน แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ